วันอาทิตย์นี้แล้วนะคะที่ประธานาธิบดีของสหรัฐบารักโอบามาจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะคะแน่นอนค่ะว่าหลายฝ่ายจับจ้องไปถึงการเจรจาร่วมกันระหว่างทางนายกรัฐมนตรีของไทยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับประธานาธิบดีของสหรัฐบารักโอบามานะคะว่าจะมีการพูดคุยถึงเรื่องอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมรวมไปถึงด้านของความมั่นคงด้วยนะคะแต่ว่าน้ำหนักส่วนใหญ่นั้นจะเน้นไปในด้านเศรษฐกิจนะคะที่ตอนนี้หลายฝ่ายนั้นจับจ้องอยู่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาทางคณะรัฐมนตรีนะคะมีการประชุมกันค่ะแล้วก็มีการอนุมัตินะคะที่จะผลักดันให้ไทยนั้นเข้าร่วมกับกลุ่มของ ที พี พี นะคะหรือว่ากลุ่มที่จะผลักดันให้เป็นการร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งฟากของแปซิฟิกนั่นเองนะคะแผนนี้ครม.มีการเคาะออกมาเพื่อที่จะผลักดันให้ไทยเป็นสมาชิกของกลุ่มนะคะแน่นอนค่ะว่าหลายฝ่ายจับจ้องไปที่เรื่องของการเข้าร่วมในแผน ที พี พี นี้นะคะในมุมมองของภาคเอกชนมุมมองของนักวิชาการมุมมองของทางแบงก์ชาติตอนนี้ความคิดเห็นเห็นต่างกันนะคะอย่างทางด้านของประธานหอการค้าไทยและแคนาดาคุณจอห์นแวนเฮเรนนะคะท่านนี้ค่ะมีความคิดเห็นนะคะในมุมมองในด้านของการผลักดันให้เศรษฐกิจของไทยเติบโตไปพร้อมๆกับการเข้าร่วมในแผน ที พี พี นะคะโดยมองว่าการที่ทางบารักโอบามาเดินทางมาที่ไทยในครั้งนี้แน่นอนค่ะว่าน่าจะมีการพูดคุยหารือแล้วก็ผลักดันเรื่องแผนการค้าการสร้างเขตการค้าเสรีระหว่างสองฝั่งแปซิฟิกตาม ข้อตกลงหุ้นส่วนสองฝากฝั่งแปซิฟิกนะคะหรือว่าแผน ที พี พี นั่นเองซึ่งตอนนี้ไทยยังไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มนี้นะคะแต่ว่าคาดว่าน่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เพราะว่าทางบารักโอบามานั้นน่าจะขอให้ไทยเข้ามาเป็นสมาชิกในแผน ที พี พี เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศที่ตอนนี้เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะซึ่งถ้าหากไทยเข้าร่วมแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะต้องจับตาดูนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงในด้านของการส่งออกสินค้าการนำเข้าสินค้าการค้าการขายจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไหม ทางด้านของคุณจอห์นแวนฮาเรนบอกค่ะว่าสิ่งที่ต้องจับตาก็คือกลุ่มสินค้าเกษตรกรรมนะคะทั้งการนำเข้าและส่งออกของข้าววัตถุดิบอาหารยางพาราการผลิตการประกอบรถยนต์ซึ่งไทยยังไม่ได้เปิดเสรีการค้ากับสหรัฐนะคะก็เชื่อว่าเอกชนที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้น่าจะเป็นผู้ได้เปรียบมากพอสมควรนะคะในขณะที่ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ได้มีการออกบทวิเคราะห์เช่นกันนะคะว่าทางบารักโอบามาเดินทางมาเยือนอาเซียนในครั้งนี้ต้องการจะกระชับความสัมพันธ์ระดับภูมิภาคนะคะ และพูดถึงเรื่องของการสร้างความสมดุลทางด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะคะ ในฝั่งของนักวิชาการอย่างทางด้านของผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ ดร.อัจพิสารวานิชบอกด้วยเหมือนกันว่าทางรัฐบาลยังไม่ได้เปิดเผยว่าทางบารักโอบามาจะคุยประเด็นไหน แต่ก็น่าจะคุยเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความมั่นคง แล้วก็ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็การผลักดัน เอฟ ที เอ ในกรอบ ที พี พี ซึ่งสหรัฐเป็นหัวเรือใหญ่อยู่สำหรับอุตสาหกรรมที่ได้รับผลบวกเมื่อไทยกับสหรัฐลงนามเขตการค้าเสรีระหว่างประเทศหรือว่า ที พี พี ก็คือกลุ่มเกษตรกรรมนะคะ แต่ว่ากลุ่มที่น่าเป็นห่วงก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคะคุณผู้ชมมีเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าภาคที่น่าเป็นห่วงคือภาคบริการภาคสถาบันการเงินธุรกิจบันเทิงที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าทางสหรัฐเขาได้เปรียบกว่าเราถ้าหากว่าไทยลงนามกับสหรัฐเป็น partner กันแล้วก็จะทำให้ไทยนั้นจะต้องศึกษารายละเอียดว่าจะต้องปรับตัวอย่างไรนะคะ ดร.อาจยังบอกด้วยนะคะว่าแผน ที พี พี นั้นครอบคลุมเขตการค้าเสรีการเคลื่อนย้ายแรงงานที่มีฝีมือด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องคิดหนักค่ะเพราะว่าหลายส่วนยังไม่พร้อมแล้วก็ไทยนั้นเนี่ยจะเสียเปรียบนะคะเพราะว่าตอนนี้แรงงานในหลาย ภูมิภาคของไทยนั้นก็ถือได้ว่าขาดแคลนอยู่นะคะแต่ถ้าหากไปดูจำนวนสมาชิก สิบเอ็ด ประเทศสมาชิกตอนนี้ก็มีหลายสมาชิกที่อยู่ในอาเซียนเข้าร่วม ดร.อาจมองว่าถ้าหากไทยไม่เข้าร่วมก็อาจจะเสียเปรียบประเทศอื่นๆที่เขาเข้าร่วมแล้วได้รับอัตราภาษีพิเศษอยู่ในกลุ่มของเขาเองนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามแผนนี้ยังไม่ได้เข้าร่วมง่ายๆนะคะเพราะว่าถ้าหากไทยต้องการเข้าไปเป็นสมาชิกเนี่ยจะต้องได้รับการยืนยันแล้วก็ยอมรับจาก สิบเอ็ด ประเทศสมาชิกค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะทางด้านของรัฐบาลก็ต้องมีการเผยแพร่ข้อดีข้อเสียของการเข้าร่วมการเป็นสมาชิกกลุ่ม ที พี พี และมีการนำเปิดเป็นประชาพิจารณ์ก่อนที่จะเสนอเข้าสู่รัฐสภาคาดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเลยทีเดียวนะคะ เมื่อสักครู่ที่บอกไปว่ากลุ่มของอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์นั่นก็คือภาคกลุ่มการเกษตรนะคะแต่ว่ากลุ่มที่อาจจะเสียเปรียบถ้าหากว่าไทยรวมตัวอยู่ใน ที พี พี แล้วนั่นก็คือภาคของสถาบันการเงินเช่นกันนะคะมีความเป็นห่วงมาจากทางด้านของผู้ว่าแบงค์ชาติค่ะดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าแบงค์ชาตินะคะที่แสดงความกังวลออกมาเหมือนกัน ว่าไทยนั้นจะไปเข้าร่วมกับกลุ่มของ ที พี พี นะคะเพราะว่าดร.ประสานมองว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราไปดูเนี่ยรายละเอียดในการเดินหน้า ความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจของไทยกับหลายๆประเทศในอาเซียนเนี่ย เอ อี ซี การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะมาถึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยไทยยังทำไม่เสร็จเลยนะคะและถ้าหากว่าจะมี ที พี พี เข้ามาอีกมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่า ทางด้านสถาบันการเงินเองทางด้านหน่วยของภาคเอกชนในอุตสาหกรรมไหนก็ตามคงจะต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวแล้วก็ต้องมีการตระหนักถึงผลดีผลเสียของการเข้าร่วมในแต่ละกลุ่มด้วย เอ อี ซี เป็นสิ่งที่ต้องเดินหน้าผลักดันเหลือเวลาอีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ แต่กลุ่มของ ที พี พี เนี่ยทางรัฐบาลก็ต้องมีการประเมินความพร้อมของประเทศด้วยแล้วก็ต้องไปดูความยืดหยุ่นของข้อตกลงที่จะเกิดขึ้นว่ามีมากน้อยเพียงไหนนะคะเพราะว่ากลุ่ม ที พี พี มีความแตกต่างทั้งด้านระดับการพัฒนาของประเทศที่ค่อนข้างจะสูงบางประเทศเนี่ยเขาพัฒนาสูงเลยอย่างสหรัฐนะคะแต่บางประเทศเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พัฒนาเท่าสหรัฐก็อาจจะส่งผลกระทบต่ออุปสรรคในด้านของการดูแลเสถียรภาพบางด้านอย่างเช่นภาคของการเงินถ้าหากว่ามีการใช้ ที พี พี เป็นหลักเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นกลไกในการดูแลรักษาเสถียรภาพให้อยู่ในกรอบเดียวกันอันนี้เป็นสิ่งที่แบงก์ชาติห่วงนะคะอย่างเช่นดร.ประสานยกตัวอย่างนะคะอย่างภาคของการเงินถ้าหากว่าเกิดเสรีในกลุ่ม ที พี พี นั่นหมายความว่า แบงก์ไทยกับแบงก์สหรัฐก็คงจะต้องมีการแข่งขันกันเพราะถ้าหากว่าทางแบงก์ของสหรัฐนั้นเขาจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นหรือเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่ได้รายงานตรงมายังธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนธนาคารพาณิชย์ของไทยที่ตอนนี้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามจะรายงานตรงมาให้กับแบงก์ชาติเพราะฉะนั้นกลไกในการรักษาเสถียรภาพทางด้านภาคการเงินของแบงก์ชาติมีอำนาจดูแลเต็มที่เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความผันผวนใน section ของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นต้องชั่งน้ำหนักกันแล้วก็ต้องดูแต่ว่ายังไงก็ตามทางดร.ประสานบอกนะคะก็คงจะต้องไปดูข้อดีข้อเสียกันอีกทีเพราะในมุมของทางรัฐบาลเองก็น่าจะมีมุมมองที่กว้างกว่าแบงก์ชาตินั่นเองแต่ก็เป็นเสียงที่ พูดออกมาถึงความเป็นห่วงนะคะก็ไปสอดคล้องกับในฝั่งของดร.อาจเหมือนกันที่พูดเหมือนกันเลยค่ะว่าภาคของสถาบันการเงินนั้นน่าเป็นห่วงถ้าหากว่าไทยนั้นเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่ม ที พี พี นั่นเองค่ะ มาดูข่าวที่เกิดขึ้นในแวดวงเกี่ยวกับธุรกิจของฟุตบอลกันบ้างนะคะการประมูลลิขสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะคะซึ่งจะเป็นฤดูกาลหน้านะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้มีหลายเจ้าค่ะที่เข้าร่วมการประมูลไม่ว่าจะเป็น True Vision นะคะซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เดิมแล้วก็มีทาง Grammy นะคะกลุ่มของ อาร์ เอส ก็เข้าร่วมและก็กลุ่มของ ซี ที เอช นะคะซึ่งนำโดยคุณวิชัยทองแตงแล้วก็ทางเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐคุณวัชรพคุณวัชระวัชรพลนะคะก็ เข้ามาร่วมประมูลด้วยนะคะแต่ว่า ผลการประมูลที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการตอนนี้นะคะเขาบอกว่าทางกลุ่ม ซี ที เอช ซึ่งนำด้วยคุณวิชัยแล้วก็ทางด้านของเครือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยเป็นผู้คว้าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ฤดูกาลหน้านะคะ สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ไป สาม ฤดูกาลนะคะในขณะที่เจ้าของลิขสิทธิ์เดิมคือ True นั้นไม่สามารถสู้ราคาได้นะคะข่าวนี้เป็นการรายงานออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะคะแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงบ่ายสามโมงของวันนี้คุณวิชัยทองแตงก็จะออกมาแถลงข่าวด้วยก็จับตาดูนะคะว่าตกลงแล้ว เป็นผู้ชนะลิขสิทธิ์จริงไหมและถ้าหากว่าชนะแล้วหลังจากนี้จะมีการถ่ายทอดผ่านช่องทางไหนจะจับมือกับเครือข่ายใดบ้างนะคะผู้ที่เข้าร่วมประมูลก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าเขาไม่ได้เขายินดีที่จะมาเป็นพันธมิตรร่วมแล้วแบ่งกันถ่ายในแต่ละนัดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องจับตาดูแล้วก็เชื่อว่าถ้าหากทาง True ไม่ได้จริงๆก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันแล้วก็ต้องมาดูว่า True เองจะไปจับมือกับ ซี ที เอช ในการถ่ายทอดหรือเปล่านะคะ มาเกาะติดบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อค่ะเรียกได้ว่าช่วงนี้หุ้นไทยบาดเจ็บนะคะเพราะว่าอยู่ในช่วงของการพักฐานนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทันทีที่เปิดทำการซื้อขาย เซ็ต Index นั้นเปิดในแดนลบค่ะลงมาประมาณ สี่ห้า จุดนะคะและระหว่างการซื้อขายนั้นร่วงลงไปแรงถึง สิบสาม สิบสี่ จุดเลยทีเดียวล่าสุดค่ะ rebound ลดช่วงลบลงมาแต่ก็ยังคงอยู่ในแดนลบอยู่นะคะยืนที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดค่ะ ปรับตัวลดลงมา แปดจุดสี่แปด จุดนะคะมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้านี้ สองหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ มาดูแนวโน้มค่าเงินบาทของไทยกันบ้างนะคะทรงตัวค่ะคุณผู้ชมสองวันแล้วนะคะเปิดที่ สามสิบ บาท หกสิบเก้า สตางค์ถึง เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ จากเมื่อวานเย็นปิดไปที่ สามสิบ บาท หกสิบแปด สตางค์ถึง เจ็ดสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะมาดูแนวโน้มของราคาทองคำกันหน่อยค่ะ ราคาทองคำนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่เปลี่ยนแปลงค่ะทองคำในตลาดโลกเมื่อคืนนี้ทรงตัวอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะเช้านี้ลงมาเล็กน้อย ทำให้ทองบ้านเรานั้นทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นห้าพัน ขายออก สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ส่วนทองรูปพรรณค่ะรับซื้อ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบห้า ขายออก สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูข่าวต่างประเทศกันค่ะ